สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอาจารย์หนานต่อยกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับห่างหายกันไปนานแสนนานนะครับเดี๋ยววันนี้พามาอัปเดตผึ้งโพรงป่าที่บ้านและชันโรงนะครับก่อนอื่นไปดูชันโรงกันก่อนครับนี่ชันโรงที่ นำมาเลี้ยงไว้ที่บ้านนะครับ ตะกี้เดินดูแล้วรอบนึงครับอยู่ครบครับท่านผู้ชม นะอยู่ครบนะฮะ ไม่หนีรังสักรังนะครับอยู่ครบกันทุกรังเลยนะฮะ นี่ชันโรงนะครับเดี๋ยวเปิดให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับ อ้าวเปิดดูเปิดดูนะครับกล่องนี้ เป็นยังไง นี่ ชันโรงนะครับ ตั้งไว้ ก็ยังอยู่อยู่ครบนะครับกล่องนี้ อีกสี่กล่องนะครับอยู่ด้านหลังครับ ด้านหลังโอ้โหหญ้ารกนะครับไม่ได้ตัดหญ้าเลย ไม่ได้ตัดหญ้าเลยครับหญ้ารกมาก ตั้งไว้ตรงนี้แหละฮะ ไม่หนีสักรังนะครับ ยังอยู่กันทุกรังครบทุกรังครับ กล่องนี้ก็ยังอยู่นะฮะ ยังอยู่ยังอยู่ เปิดดูเปิดเอ๊บ ติดอะไร นี่ เนาะมีกระป๋อน้ำหวานแล้วเนาะนะฮะ เขาบอกว่าชันโรงนี่ไม่ค่อยหนีรังนะครับก็ก็จริงนะฮะ อยู่มา หลายเดือนแล้วนะครับไม่หนีรังเลย แต่อาจจะช้านิดนึงนะครับ กล่องนี้ก็อยู่ครับท่านผู้ชม กล่องนี้ก็ยังอยู่นะฮะ นี่ อีกสองกล่องฮะ สองกล่อง กล่องนี้ก็ยังอยู่นะฮะ โอ้ยฝนเริ่มมาละ งั้นมาดูกล่องนี้กันนะฮะ เอาดูกล่องนี้ก่อน ฝนมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ แหมรีบรีบ นี่กล่องนี้ เยอะไหมฮะใช้ได้อยู่เนาะ โอ้ยทั้งฝนทั้ง มดทั้งยุง หน้าฝนครับ อ่า ป้องกันสักหน่อยนะครับชันโรงอ่าส่วนส่วนอันนี้ผึ้งนะฮะผึ้งก็ยังไม่ได้ดูว่าเหลือกี่กล่องนะฮะกี่ลัง อ่ะลองเปิดดูกล่องนี้ก่อน โอ้ท่านผู้ชมกล่องนี้กลับมาทำรังใหม่แล้วครับ กล่องนี้เก็บน้ำหวานไปแล้วนะฮะ ก็กลับมาทำทำรังใหม่ ยังอยู่ครับ แต่ช่วงนี้ฝนตกนะครับก็ไม่ได้เก็บนะฮะ ไม่ได้เก็บน้ำน้ำหวานกล่องนี้ยังอยู่ครับไปเดี๋ยวไปดูกล่องอื่นๆกันครับ กล่องนี้เป็นไง กล่องนี้ก็ยังไม่มานะครับเพราะว่า แม่ดูดูหญ้า มดน่าจะขึ้นนะฮะกล่องนี้ก็ยังไม่มาฮะ ยังไม่มา จริงก็ทำความสะอาดทิ้งไว้ตั้งนานละโอ้โหจิ้งจกเห็นไหม จิ้งจก ก็ ยังไม่มีเวลาทำความสะอาดนะฮะเอาไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ กล่องนี้ก็ตั้งทิ้งไว้ ยังไม่มียังไม่มีใครมาทำรังนะฮะ ไปดูกันต่อไปครับ โอ้ยกล่องนี้น่าจะเรียบร้อยมดคงขึ้นเรียบร้อยแล้วล่ะนะฮะเพราะว่าตอนนั้นอ่ะ เอ่อ ยังมีผึ้งอยู่แต่ตอนนี้เห็นไหมฮะ เนี่ยแบบนี้เราไม่ได้มาดูครับท่านผู้ชม เนี่ย เดี๋ยวลองเปิดดูนะครับ โอ้ยังอยู่ครับท่านผู้ชม ยังอยู่นะครับ โอ้โหมาแล้ว ยังอยู่นะฮะ ยกดูก็หนักๆแล้วนะครับตอนนี้ออกมาแล้ว โอ้ย เดี๋ยวคงได้เก็บนะครับแต่ว่าคงไม่ใช่ช่วงนี้ฮะตอนนี้ เขาเริ่มแตกรังแล้วครับ ฝนตกด้วยนะครับก็ยังไม่เก็บน้ำหวานนะครับ สลับสรุปว่ายังอยู่นะครับตอนนี้ก็แตกรังแล้วครับโดนต่อยไปหนึ่งตัว นะฮะยังอยู่ครับกล่องนี้ ถ้าหน้าฝนนี่ผึ้งเขาไม่ค่อยหากินนะฮะแล้วก็ผึ้งก็จะดุดุนิดนึงนะครับ เดี๋ยวไปดูกล่องอื่นกันครับ อ่าจริงๆกล่องนี้ก็ยังอยู่แต่ไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่านะครับอ๋อยังอยู่ครับ ยังอยู่ ตะกี้โดนกล่องโน้นต่อยไปแล้วนะกล่องนี้หวังว่าจะไม่มีอันตราย แต่ว่าเหลือจำนวนประชากรน้อยฮะ เนี่ยนะฮะกล่องนี้ ก็ยังอยู่ครับ ประชากรไม่เยอะครับ ไปไปดูอีก แถวนี้ยังมีอยู่หรือเปล่านะฮะ กล่องนี้ กล่องนี้เก็บน้ำหวานไปแล้วนะฮะ ไม่อยู่แล้ว เอาอีกสองกล่อง กล่องนั้นก็เก็บน้ำหวานไปแล้วไม่น่าจะอยู่นะฮะกล่องนี้ กล่องนี้อยู่หรือเปล่าลองเปิดดูนะครับ ยุงเยอะครับท่านผู้ชมไม่ไหวละ โอ้ถ่ายไม่ไหวละไม่ทันไม่ไหวละ กล่องนี้ก็ไปแล้วเหรอ ไปแล้วนะฮะ กล่องนี้ กล่องนี้ก็ไปละ เอ้ยยังไม่ไปครับท่านผู้ชม กลับมาทำรังแล้วครับกล่องนี้กลับมาทำรังแล้ว นี่ กลับมาทำรังแล้วเริ่มเลยนะฮะ เก็บน้ำหวานไปแล้วนะครับก็กลับมาทำรังแล้วนะครับ ผึ้งหลายกล่องนะครับที่ไม่ออกมาหากินเพราะว่าฝนตกครับ กลับมาที่เดิมตอนนี้ ผึ้งโดนชันโรงจู่โจมนะฮะเนี่ยเนี่ยน้ำน้องผึ้งอ่ะมากินน้ำหวานนะฮะโดนชันโรงจัดการเลยเห็นไหมฮะ ชันโรงก็ไม่ปล่อยเหมือนกันนะฮะ เนี่ยเห็นไหมฮะ โดนเลย เนี่ย เห็นไหมมาต่อแยกับชันโรงใช่ไหมนะฮะ ดูดิ โดนไหมโดน ตัวนี้โดนกัดไม่ปล่อยเลยฮะ เนี่ย นี่ผึ้งโดนกัดไม่ปล่อยเลยนะฮะโดนชันโรงกัดฮะ เห็นไหมฮะ นี่ ชันโรงกัดผึ้งครับ นี่ มารังควานใช่ไหมนะฮะ กัดไม่ปล่อยเลยนะฮะ นี่จะดูแลยากนิดนึงนะครับผึ้ง หนีรังไปหลายรังละ มามาดูกล่องนี้กัน เอบเอบเอบ ไม่มีฮะ ไม่มี ยุงเยอะครับอ่ะกล่องนี้ก็ยังอยู่นะครับ ยังอยู่ กล่องนี้เราก็เก็บน้ำหวานไปแล้วนะฮะ อ่ะลองเปิดดู เห็นไหมฮะ เนี่ยร่วงบ้างหล่นบ้างนะฮะแต่เขาก็ยังอยู่ครับท่านผู้ชม เห็นรวงรังไหมฮะ เราเก็บน้ำหวานไปแล้วรอบนึงนะฮะ ตอนนี้เขาก็กลับมาสร้างรวงรังเหมือนเดิมนะฮะ ไป แบบนี้ไม่ได้เลยนะครับเนี่ยมดขึ้น เนี่ย อืม มดขึ้น เนี่ย ถ้าไม่ใส่ใจก็เรียบร้อยครับ <coughs> ต้องมีเวลานะเนี่ย ก็ โดนมดนะครับ กล่องนี้ อ่ากล่องนี้ก็ยังอยู่นะครับ กล่องนี้ก็ยังอยู่ ซึ่งกล่องนี้ผมก็เก็บน้ำหวานไปแล้วนะครับ <coughs> แต่ก็ยังอยู่ ไม่ไม่เปิดดูแล้วนะครับเนี่ยยังบินเข้าบินออกอยู่เลยนะครับ ก็นำบรรยากาศมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้พบกันแต่เพียงเท่านี้ครับยุงกัดไม่ไหวแล้วครับขอบคุณและสวัสดีครับผม